พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทัศน์กับรายการข.ขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับให้มันมีเต็มมุมการเคลื่อนไหวคือโดยปกติเนี่ยบางคนเวลาเราเล่น ท่าคลันช์หรือท่าอะไรเนี่ย มันเขาเรียกว่าไม่ได้มีการยืดหด เต็มที่นะครับการทำงานของกล้ามเนื้อที่ดีเนี่ยปกติมันต้องถูกยืดไปจนสุดแล้วก็หดตัวมาจนสุดฉะนั้นปกติบางท่านก็จะใช้ตัวฟิตบอลนะครับที่จะใช้ช่วยในการ ทำให้เราสามารถยืดหน้าท้องไปได้เต็มที่แล้วก็หดกลับมาได้เต็มที่นะครับนอกเหนือจากประสิทธิภาพในการที่จะต้องทำให้เราทรงตัวมากขึ้นทีนี้เรามาดูการเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของการใช้ตัวฟิตบอลตรงนี้ก็ลองติดตามกันนะครับว่าเราจะทำกันได้อย่างไรเบื้องต้นนะครับปกติเวลาเราจะเริ่มเล่นฟิตบอลเนี่ยอย่างแรกเลยความสำคัญคือ ขึ้นไปนั่งให้ได้ก่อนนะครับให้มั่นคงนะครับขาสองข้างกว้างประมาณหัวไหล่นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ ขยับตัวลงไปนะครับให้บริเวณสะโพกนะครับเอวเนี่ย support ไปกับบอลนะครับตัวเรากดลงไปตรงๆหลังจากนั้นค่อยๆหายใจลึกๆเกร็งนะครับเกร็งสะโพกไว้นิดหนึ่งม้วนก้นกบไปด้านหลังนะครับค่อยๆยืดตัว ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพอเรายืดตัวมาเนี่ยจะเกร็งหน้าท้อง นะครับแต่คือไม่ได้แอนหลังทิ้งลงไปจะรู้สึกว่าเกิดแรงกดกับข้อสิ่งสำคัญคือตรงนี้ครับ ม้วนก้นกบเกร็งสะโพกไว้นิดหนึ่ง ยืดตัวไป หายใจลึกๆเราจะรู้สึกว่าหน้าท้องถูกยืดออก งอตัวขึ้นมา ค่อยๆลง
โค้ชนอนหงายยืดหลังลงไปตามแนวฟิตบอลแล้วดึงตัวขึ้น
ฉะนั้นเวลาเราทำกับลูกบอลเนี่ยหลายท่านก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันถูกยืดได้อย่างเต็มที่ซึ่ง เวลากลับไปฝึกที่บ้านเนี่ยหรือว่าเวลาเราไม่ได้มีอุปกรณ์เป็นตัวฟิตบอลเนี่ยสังเกตว่า พอเรานอนพื้นราบเนี่ย มันเริ่มจากการที่ว่าตัวมันแบนแล้วก็ยกตัวขึ้นมาฉะนั้นมันจะไม่มีจังหวะที่หน้าท้องตึง เราสามารถประยุกต์นะครับ ใช้ หมอน นะครับหรือเสื่อโยคะอีกอันหนึ่งก็ได้ไว้บริเวณ เกือบกลางเหนือหลังส่วนล่างหลังส่วนล่างคืออยู่ตรงใต้ซี่โครงวางขึ้นมาด้านบนนิดหน่อย นะครับ แล้วก็เริ่มทำการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับคอกับลำตัวเป็นแนวเดียวกันตัวเรายกขึ้นมาเกิดจากการที่ว่างอตัวขึ้นนะครับ ลองทำพร้อมกันใครยังไม่มีไม่เป็นไรทำกับพื้นราบไปก่อนก็ได้10 ครั้งนะครับ
โค้ชเป้ง ชายหนุ่มรูปร่างสมส่วน สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ มีโลโก้รูปตัว X ขนาดใหญ่กลางเสื้อ โค้ชนอนหงายบนเสื่อโยคะ ที่หลังมีม้วนเสื่อโยคะอีกผืน ม้วนไว้คล้ายหมอน ส่วนขาให้ตั้งเข่าขึ้น เท้าวางราบกับพื้น จากนั้นวางมือไว้ข้างๆศีรษะ ตรงบริเวณกกหู แล้วยกตัวขึ้นจากเสื่อโยคะ ล็อกหน้าท้องไว้สักครู่แบบท่าซิทอัพ โค้ชเป้งทำท่านอนหงายบนม้วนเสื่อโยคะ แล้วลุกนั่งเกร็งหน้าท้องขึ้นลงแบบท่าซิทอัพไปเรื่อยๆ
สิ่งสำคัญนะครับขณะที่เราทำเนี่ยก็ ต้องพยายามให้ศีรษะกับช่วงอกเนี่ยเป็นแนวเดียวกันไม่ได้เกิดจากการพับที่บริเวณลำคอนะครับยืดอกไว้ตลอดเวลาเวลาเรายืดอกไว้ตลอดเวลาเนี่ยขณะตัวที่เราเอนไปเนี่ยมันจะดึงให้ผนังหน้าท้องเนี่ย ยืดมากขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาเราฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องก็จะทำงานได้อย่างเต็มมุมมากขึ้นเดี๋ยวเราลองดูอีกสักรอบนะฮะทำพร้อมกันได้เลย10 ครั้ง
โค้ชเป้งกลับไปนอนหงายบนเสื่อโยคะที่ม้วนไว้คล้ายหมอนเช่นเดิม ยืดอกขึ้น เหยียดตัวตรง เท้ายังวางบนพื้นให้เข่าตั้งขึ้น มือประคองไว้ที่บริเวณกกหู จากนั้นยกตัวขึ้น เกร็งหน้าท้อง แล้วล็อกตัวไว้สักครู่แบบท่าซิทอัพ แล้วกลับไปนอนหงายลงบนม้วนเสื่อโยคะ ยืดอกขึ้น เหยียดตัวตรง แล้วยกตัวขึ้น ล็อกลำตัวไว้ พร้อมกับเกร็งหน้าท้องแบบท่าซิทอัพไปจนครบ 10 ครั้ง
สิ่งสำคัญนะครับก็คือขณะที่เราทำเนี่ยม้วนก้นกบไว้ยืดอกนะครับเวลาเราเอนตัวลงไปเนี่ยต้องรู้สึกตึงบริเวณผนังหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าท้องเราต้องถูกยืดออกถ้ารู้สึกว่ามัน ตึงเจ็บนะฮะในบริเวณข้อต่อเนี่ยแสดงว่าเรายังทำได้ไม่ถูกต้องก็อาจจะเริ่มทำจากเลเวลปกติก่อนก็ได้ทำเป็นประจำนะครับท่าเหล่านี้เซตหนึ่งทำจนไม่ไหวนะครับนับเป็น1เซตนะฮะอย่างน้อยวันหนึ่ง 2-3 ครั้งอาทิตย์ละ2วันรับรองกล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ